ถูกที่เลยบอกเคยจะเผลอใจ เธอสวยเกินไปแล้วเธอ
ใกล้ปีใหม่ปีนี้คลังเซรามิกชวนแต่งบ้านรับปีใหม่ กับโปรโมชั่นมากมาย เริ่มจากโปรโมชั่นเล็กก็ใช่ ใหญ่ก็โดน ราคาเริ่มต้น 109 บาท ต่อตารางเมตรกระเบื้องเกรด A ขนาด 30 คูณ 30 เซนติเมตรราคาเริ่มต้น 139 บาทต่อตารางเมตร 40 คูณ 40 เซนติเมตร 159 บาทต่อตารางเมตร 60 คูณ 60 เซนติเมตร 189 บาทต่อตารางเมตร ต่อด้วยโปรโมชั่น Happy โปรปัง สุขส่งท้ายปี ลดได้ทันทีไม่ต้องรอ รับส่วนลดสูงสุด 2,500 บาท เมื่อซื้อครบ 40,000 บาทขึ้นไป รับส่วนลด 700 บาท เมื่อซื้อครบ 20,000 บาทขึ้นไป โปรโมชั่นลดจัดหนักช็อปกระเบื้องปูพื้น 60 คูณ 60 ครบ 25 กล่อง พร้อมปูนกาวซีเมนต์คอตโต้หรือคัมพนา รับส่วนลดทันที 500 บาท ยังไม่พอ ปูนกาวซีเมนต์ราคาพิเศษ ปูนกาวคัมพนาราคาพิเศษ 105 บาทต่อถุง ปกติ 130 บาท ปูนกาวคอตโต้ 129 บาทต่อถุง ปกติ 149 บาท ยังไม่หมด ยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆสำหรับสุขภัณฑ์ โปรโมชั่นครบเซ็ตสุดประหยัด สุขภัณฑ์นั่งราบราวเนฟิลจับคู่กับสายฉีดชำระสีขาว รุ่น L3002 พิเศษเพียง 1,250 บาท จากราคาปกติ 1,770 บาทกระเบื้องปูพื้น บุผนัง สุขภัณฑ์ถูก สวย ดี ที่คลังเซรามิก